ความสุข ในยุคต่อไปมันจะวุ่นวายเยอะ มันจะวุ่นวาย แล้วก็มันจะเป็นยุคที่ ใครอยู่รอดก็คือรอด ถ้าใครอยู่ไม่รอดตามสังคมไม่ทัน ก็ลาโลกก่อนวัยอันสมควร ด้วยการผลิตชีพตัวเองหรืออะไรก็ตาม แบบนี้ค่ะ เนี่ย มันจะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ดิฉันไม่รู้สิ ดิฉัน เอาง่ายๆนะทุกวันเนี้ย ดิฉันมองโลกนะ ดิฉันยังบอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูเศร้าๆ เหมือนพี่คนนึงพูดเลยว่าคุณนาถเนี่ยพี่ผมบอกว่าทำไมโลกมันดูเศร้าๆ จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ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  ภัยพิบัติ โรคภัยไข้เจ็บ มันก็จะไม่รู้อะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมาเป็นระยะระยะ ทั้งโรคภัยนี่ทั้งทำขึ้นเอง ทั้งมาจากธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ย หลายอย่าง ภัยธรรมชาติก็แผ่นดินไหว น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่อง เรื่องน้ำให้ฟังตอนสุดท้ายนะคะ อันเนี้ย <laughs> เพิ่งเกิด เพิ่งฝันตรดสดๆร้อนๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสนุกๆตอนท้าย เนี่ยค่ะ ฝึกไปอยู่กับนั่นไปอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปค่ะ ฝึกไปในอนาคตถ้าเรามีเกราะป้องกันผลพลังงานบุญเนี่ยค่ะ ไปอยู่ไหนก็อยู่รอด อยู่รอดปลอดภัย ทุกอย่างเวลามันจะเกิดสิ่งไม่ดีเนี่ย มันจะมีสิ่งเตือนเรา จะได้ยินเสียง จะมาในความฝัน หรือจะ เกิดความสะกิดใจใน เวลาเห็นแบบ เอ๊ะ มันจะ มันจะเป็นแบบไหนวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนี้ เราจะเกิดความรู้สึกแล้วก็จะมีสิ่งที่เตือนเราว่า เฮ้ย อย่าทำนะ อย่าไปตรงนี้นะ อย่าไปฟังคนนี้นะ อย่าไปเชื่อคนนี้นะ อะไรเงี้ย คนที่ปฏิบัติจนไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เขาจะมีปัญญาเองเขานะคะ ปัญญามันจะเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมา ฟังดูรู้พิจารณาตามไปตามไป พวกที่เขาหัดพิจารณาบ่อยๆเนี่ยค่ะ เวลาเขาฟังอะไรเนี่ย เขาจะไม่เชื่อทันทีนะคะ จะเชื่อคนยากมาก เพราะว่าจะใช้การพิจารณาก่อน คนที่ไปสังเกตตัวเองนะคะ คนที่ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย หัดพิจารณาจากสิ่งที่ปฏิบัติไปเนี่ย เราเปลี่ยนไปไหม รอบข้างเป็นยังไง คนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นไง คือแค่คิดน่ะ ดูดูดูแล้วก็คิด คิดตาม เมื่อเราพิจารณาไปเรื่อยๆแบบเนี้ย เราจะเชื่อคนยาก เวลาเราฟังหรือเห็นหรือดูอะไรเนี่ย เราจะใช้ปัญญาในการเข้าไปพิจารณาสิ่งนั้นก่อนอะไรเงี้ย เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันมากเลย <laughs> ที่ต้องเจอผู้คนเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ มันจะเกิดขึ้นเอง เราไม่ได้สมมุตินะคะ มันจะเกิดขึ้นเองในจิตของเรา มันจะเป็นตัวพาเราไป พาเราทำ พาเราคิดอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> เนี่ย ถ้าเรา เราจิตเราอะ อยู่กับ พลังงานบุญ พลังงานกุศล อยู่กับปู่บ่อยๆ จิตเป็นเนื้อเดียวกันนะคะก็คือดีดขึ้นมาก็ภาวนาดีดขึ้นมาภาวนามันติดอยู่ในจิตแล้วท่านเรียกว่าเป็นจิตเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยคุณคิดดูว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้หรอกเรามีเกราะป้องกัน ครอบครัวเกราะป้องกันจิตใจเกราะป้องกันตัวเองเนี่ยค่ะ นี่แหละที่ท่านแบบย้ำว่าภาวนานะปฏิบัตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยุคต่อไปนะ <laughs> ใครที่มีปัญญาคือคนที่จะอยู่รอดใครที่มีปัญญาไม่เท่าทันคือคนที่จะลาโลกไปก่อนวัยอันสมควรแล้วก็จะเป็นวิญญาณทับถมเป็นสัมภเวสี ทับขึ้นทับขึ้นทับขึ้น ถ้าเราเข้าใจโลกวิญญาณเนี่ยท่านบอกว่า เราน่ะจะไม่ขี้เกียจในการปฏิบัติเลย เพราะว่าโลกวิญญาณเนี่ยเวลาตายไปแล้วเนี่ยขอใครไม่ได้บุญนะคะบุญใครบุญมันในโลกของในโลกโลกหนึ่งนี้ท่านยุติธรรมมากเลยนะคะดิฉันว่านะ อะไรที่ดีก็คือสิ่งที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็คือสิ่งที่ไม่ดีคุณไม่สามารถบอกว่าสมมติว่าเราลาโลกไปนะดิฉันเนี่ยไม่เคยทำบุญทำกุศลอะไรเลย แต่ว่าตายก่อนวัยอันสมควรอะไรเงี้ย และ ไปขอคนนึงที่เขาทำบุญทำกุศลตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเป็นโลกวิญญาณด้วยกันเนี่ยต่อให้เขาให้คุณคุณก็ไม่สามารถกินได้แต่ถ้าเราไปขอแต่ถ้าดิฉันไปขอน้องสาวแต่น้องสาวยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แล้วเขาฝันเห็นว่าดิฉันไปขอบุญกุศลเนี่ยเขายังแผ่ให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรารู้แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าคนเนี้ย เป็นคนที่เลวมากตอนที่มีชีวิตอยู่ เราน่ะจะไม่อยากแผ่ให้เขาเลยเขาเป็นคนที่สุดๆละในตัวคนเนี้ยแต่เมื่อตายไปแล้วเนี่ยทุกข์ทรมานมากเลยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอะไรเงี้ยเราคนที่เป็นคนอยู่เนี่ยเวลาวิญญาณแบบเนี้ยมาขอเราก็จะพร้อมที่จะให้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาน่ะเคยทำอะไรมาเขาเคยเลวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นโลกวิญญาณด้วยกันเนี่ยเขาจะมองเห็นกันว่า คนเนี้ยเป็นแบบไหนแบบไหนเนี่ยโลกวิญญาณหมายถึงพวกเทพเทวดาที่เขามองเห็นอีกระดับชั้นหนึ่งนะคะแม้แต่มนุษย์เราเขาก็มองเห็นแบบนี้ค่ะเขาจะรู้เลยว่าคนนี้เป็นแบบนี้วิญญาณเนี้ยที่ตายแล้วมาเป็นเปรตสัมภเวสีแบบเนี้ยเพราะว่าเขาทำบุญทำทำเวรทำกรรมอะไรไว้แล้วมนุษย์คนนี้เป็นแบบเนี้ยชีวิตแบบเนี้ยเขาทำบุญทำกุศลอะไรไว้อะไรเงี้ยค่ะ ชั้นที่สูงกว่าเราหรือว่าละเอียดกว่าเราเขาจะมองเห็นเราได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะถ้าเราเข้าใจ <laughs> เราจะไม่ ถ้าเราเข้าใจเราจะไม่ ไม่เบื่อในการปฏิบัติเพราะว่าเรามี เราเห็นน่ะเอาง่ายๆเราเห็นเรารู้เราสัมผัสได้อะไรเงี้ยค่ะ นะ โอเคค่ะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฟังสนุกสนุกไปถ้าใครเชื่อก็ โอเคปฏิบัติตามนั้นเนาะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่าพี่คนนี้เขาป่วยพี่คนนี้อยู่เบลเยียมนะคะเขาป่วยแล้วเนี่ย เขาป่วยแล้วทีเนี้ยเขาแบบผ่าตัดเนาะเขาก็เลยแบบ หลังจากนั้นที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะที่เขาเก็บเงินได้แล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่มีพระพระของปู่เลยเมื่อเขาเริ่มปฏิบัติเนี่ยเขาก็มี น่าจะเป็นรูปรูปที่ รูปของปู่ใน Google มั้งที่มี ที่เขาโหลดมาหรือเปล่าไม่รู้แล้วทีเนี้ย เขาอยากได้พระผงปู่มากเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาไม่มีกำลัง เอาจะบอกว่ามันรู้สึกมันไม่อบอุ่นนะคะมันอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมันจะรู้สึก ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยนะอยู่เมืองไทยเหมือนมันรู้สึกอบอุ่นไปหมดเลยต่อให้ไปที่ไหนที่ไหนก็ตามมันจะรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกคือแผ่นดินเราอะแผ่นดินเราเราจะรู้สึกคุ้นเคยแต่เมื่อมาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันจะรู้สึกโดดเดี่ยวมันจะรู้สึก เศร้าอะมันจะรู้สึกเศร้าต่อให้มีครอบครัวก็ตามรู้สึกเศร้ารู้สึกเหงามันจะเป็นภาวะแบบเนี้ยดิฉันก็เป็นค่ะ แกไม่มีพระผงแกก็เลยมาเล่าให้เราฟังเป็นระยะระยะเราอะรู้สึกว่า เราน่ะ <laughs> สงสารต้องบอกว่าสงสารนะเรารู้สึกสงสารพี่เขาจังเลยว่าทำไม เพราะว่าเรารู้สึก ความรู้สึกที่เขาเขียนมาให้เราเนี่ยเรารู้สึกจับความรู้สึกได้ว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเราดิฉันก็เลยส่งพระไปให้พี่เขาแต่ว่าเราไม่ได้ดิฉันไม่ได้มี ไม่ได้มีมากนะวันนั้นเหมือนที่ดิฉันส่งไปให้คนที่อยู่อิสราเอลเนาะดิฉันไปขอปู่ว่าอันนี้น้องส่งมาให้ทีหลังนะคะพระเนี่ยที่มีเนี่ย ลูกเอ่อไปขอปู่ว่าปู่คะเนี่ยลูกขอลูกจะส่งพระไปให้ผู้ชายคนนี้แล้วดิฉันส่งในซองจดหมายหรือว่าพี่คนเนี้ยดิฉันกลัวมันแตกดิฉันก็เลยว่าปู่คะเนี่ยขอให้ลูกนะส่งถึงเขาโดยอยู่รอดปลอดภัยอย่าให้มันแตกนะคะเพราะว่าเรากลัวเขา ไม่รู้ว่ามันเป็นพระผงนะมันสามารถกระแทกแตกได้หรือว่าโยนแล้วมันแตกได้อะไรเงี้ย และทีเนี้ยเมื่อพี่ผู้หญิงคนนี้เขาได้รับเนี่ยเขาบอกว่าคุณนาฏคะวันก่อนนะเขาบอกว่ารู้สึกแบบที่คุณนาฏพูดจังเลยเลยค่ะว่ารู้สึกอุ่นใจตอนที่เขาได้รับเนี่ยเขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยเขาเปิดออกเนี่ย มีแค่พระมีแค่พระผงน่าจะมีแค่พระพระผงแล้วดิฉันก็เขียนจดหมายหาให้เขาไปอะไรเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าเหมือนที่คุณนาฏพูดเลยว่าเวลาเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วได้สิ่งที่เรายึดมั่นยึดมั่นศรัทธาเนี่ยเรารู้สึกอุ่นใจเรารู้สึก รู้สึกเหมือนท่านอยู่กับเราอะไรเงี้ย เป็นแบบเนี้ยถ้าใครที่แบบอยากได้จริงๆแล้วแบบไม่มีเลยแบบ ศรัทธาอะไรเงี้ยอยากมีที่พึ่งทางใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะพี่เขาปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็เกิดความเชื่อมั่นพี่คนที่แสง <laughs> ไปแล้วค่ะพี่คนที่ส่งแสงมาให้ดูรูปภาพที่มาให้ดูดิฉันดูเมื่อเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่า แกดูผ่านกล้องวิดีโอแกก็เลยถามแกว่าเออพูดพูดแล้วก็พูดเลย ก็เลยถามแกว่าพี่คะแสงบุญเนี่ยเป็นหนูว่าน่าจะเป็นแสงบุญนะคะเพราะว่าสิ่งที่หนูเห็นเนี่ย ก็เป็นเหมือนแสงที่พี่เห็นนี่แหละแล้วก็เลยถามว่าพี่ได้ครอบวิมานบ้านหลังนี้ไหมคะแกเลยบอกว่าแกนะครอบวิมานบ้านทุกวันแล้วก็แก อาราธนาปู่น่ะไป ปู่ทวดปู่ดูแล้วก็หลวงตาม้า ไปที่บ้านแกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแกสวดมนต์อะไรอย่างงี้นะคะ นั่นแหละ มัน เหมือนจะบังเอิญนะแสงแบบเดียวกันกับเราที่เราเห็นแล้วก็คนที่อยู่ญี่ปุ่นมันเหมือนบังเอิญแต่อาจจะคนอยู่คนละประเทศเลยความบังเอิญมันก็นะจะว่าบังเอิญก็กระไรอยู่นะคะประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะ อยู่เมืองนอกนะคะอยู่เมืองนอกเนี่ยก็ เนี่ยค่ะสวดมนต์ภาวนาเนาะถ้าเพราะว่าเราไม่ได้ไป <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ไปวัดบ่อยๆเราไม่ยิ่งโรมาเนียไม่มีวัดอะไรเงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะทำโดยการทำทานแล้วก็สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆบันทึกบุญบันทึกกุศลไปอนุโมทนาสาธุบุญด้วยอะไรเงี้ย ที่เมืองดิฉันเนี่ยเขาจะตีตีระฆังโบสถ์เป็นเวลาที่เขาตั้งไว้นะคะดิฉันได้ยินก็เหมือนสะกิดใจตัวเองทุกวันเลย หลายหลายครั้งต่อวันนะคะก็ถือว่าอนุโมทนาสาธุบุญกับคนที่ตั้งเซตเวลาในการตีระฆังโบสถ์นะคะอะไรเงี้ยได้ยินแล้วก็มันมัน มันเหมือน มันเหมือนเอ่อเป็นสิ่งที่เตือนเรานะคะเหมือนอยู่บ้านเราเงี้ยเวลาดิฉันกลับบ้านกลับบ้านช่วงมันช่วงครั้งก่อนนะได้ยินคนภาวนาในมัสยิดดิฉันก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะได้หมดเลย ถ้าสิ่งดีๆที่เราเห็นเราได้ยินเราก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาไปค่ะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลโดยไม่ต้องจ่ายเงินทองนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ท่านบอกว่าเนี่ย ถ้ากระแสทางโลกมันเยอะกว่าทางกรรมฐานหรือทางธรรมเนี่ยค่ะเวลาปัญหาเข้ามาเนี่ย เวลาปัญหาหรือความทุกข์เข้ามาเนี่ยเบนหนีไม่เป็นเลยจริงค่ะเป็นแบบนั้นแหละดิฉันค่ะเคยเป็น ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มีอะไรเงี้ยค่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันหาทางออกไม่เจอน่ะเพราะว่า มันไม่รู้จะออกยังไงอ่ะ ถ้ามีคนบอกว่านาฏเนี่ยทุกข์มากๆนะไปสวดมนต์สิ มันคงจะแบบว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอทุกข์แล้วไปสวดมนต์อะไรเงี้ยนอกจากทุกข์เยอะๆทุกข์จนแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยค่ะจะเบนจะเริ่มแบบคิดถึงและคิดถึงที่พึ่งสุดท้ายก็คือคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเริ่มมาแบบ เริ่มมาแบบสวดมนต์แล้วแต่ว่าใจมันก็ไม่มาตามหรอกแต่ว่า ถ้าเบนได้ถ้ามีปัญญาเหมือนทุกวันนี้ก็จะบอกเหมือนที่บอกทุกท่านแหละค่ะเบนมาค่ะต่อให้ไม่มาก็เบนมาบ่อยๆเบนมาบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ เนี่ยค่ะเป็นการเรียนรู้เนาะดิฉันก็เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์จากตนเองก็มาเล่าให้ท่านฟังแล้วค่ะว่าเนี่ยเวลาทุกข์เยอะๆนะมันออกไม่เป็นเลยมัน มันไม่รู้เลยจะออกทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ วันเนี้ย มัน มีวันเนี้ยพรุ่งนี้ตื่นลืมตาขึ้นมาก็เป็นปัญหาแบบเดิมอยู่ปัญหาทางโลกหนีกระแสไม่เป็นอยู่กับสิ่งนั้นได้ยินได้เห็นอะไรที่ไม่ดีก็โกรธไปหมดก็มาบันทึกลงไปหมดขยะทางใจเยอะมากเลยค่ะดิฉันเนี่ยขยะทางใจเยอะมากเลย <laughs> เออเมื่อแบบ เมื่อมาปฏิบัติเนี่ยดิฉันถอนออกหมดเลยนะคะดิฉันถอนออกหมดเลยว่าสิ่งที่ไม่ดีในกายลูกเนี่ยลูก ขอแบบ ดิฉันคิดอย่างนี้นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังดิฉันเนี่ยดึงพลังงานที่เป็นแสงสีทองนะคะให้มันไหลจากหัวเนี่ยค่ะลงมาทั่วกายเราเลยแล้วก็คิดว่ามันขับสิ่งที่ไม่ดีออกไปทางปลายเท้าดิฉันทำอย่างนี้นะคะดึงกระแสเนี่ยใช้การจินตนาการภาพ <laughs> จินตนาการค่ะจินตนาการแสงแบบระยิบระยับเนี่ย ไหลลงมาจากหัวเราคือแสงได้มาจาก จักรวาลคิดแบบนี้นะคะดิฉันคิดแบบนี้เล่าให้ฟังสนุกสนุกเฉยแสงนี่มาจากจักรวาลแล้วก็ไหลลงมาอาบตัวเราขับสิ่งไม่ดีออกไปทางปลายเท้าเราเนี่ยเวลารู้สึกไม่ดีจะทำแบบเนี้ย ถ้าใครทำได้บ่อยๆบ่อยๆนะคุณจะจับรู้ความรู้สึกได้มันจะเป็นยิบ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 ตามตัวเวลาเราเราดึงนะคะเวลาเราคิดดึงภาพกระแสเนี่ย มันจะเป็นยิบยิบตามตัวตามหน้าตามฝ่าเท้าฝ่าเท้าเนี่ยที่มันออกไปเนี่ยมันจะเป็นร้อนๆแล้วก็มันมันจะเกิดความรู้สึกร้อนๆตรงฝ่าเท้าแล้วก็เป็นยิบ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 เหมือนเราเป็น เหมือนเรานั่งนานๆแล้วเป็นเหน็บชาอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า ตอนที่เราทำเนี่ยเราทำตอนที่นั่งขัดสมาธิก็ได้หรือว่าตอนที่เรานอนก็ได้ค่ะนอนนอนแล้วภาวนานะคะแล้วก็ทำแบบเนี้ย ทำบ่อยๆมันจะรู้สึกดีมากเลยถ้าใครอยากลองไปลองทำดูนะคะดิฉันทำแบบนั้นเนาะ นี่แหละค่ะ เวลาเราแบบอย่าติดทางโลกมากเนาะเวลาปฏิบัติไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะห่างออกไปเองค่ะมันจะห่างออกไปเองมันจะไม่ค่อยเข้าไปอะไรกับใครสักเท่าไหร่ เวลาเราจะสวดมนต์นะคะเดี๋ยวบอกก่อนเวลาเราจะสวดมนต์เนาะเดี๋ยวบางท่านอาจจะลืมเวลาเรา สวดมนต์กลางคืนปุ๊บหรือว่าเราตั้งสวดตอนเช้าหรือสวดระหว่างวัน อะไรอย่างเงี้ย ตอนตอนเช้ามาเนี่ยถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยก็นั่งปุ๊บ ก็เนี่ยแหละค่ะ อัญเชิญมาหมดนะคะอัญเชิญมาหมดเทพเทวดา อัญเชิญบารมีท่านมาปู่ทวดปู่ดูพระโพธิสัตว์พระ พระมหาจักรพรรดิ พระพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์ปัจจุบันองค์ต่อไปในอนาคตพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาบารมีท่านนะนะคะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บริวารของท่านเทพเทวดาทั้งหลายรวมถึงทุกคนที่สวดณตอนเนี้ยให้พลังงานนั้นกระแสพลังงานบุญนั้นไหลผ่านมาอย่างตัวเราและแผ่ออกไปคือ ถ้าเป็นตอนเช้าตั้งแบบเนี้ยระหว่างวันเราไม่ต้องตั้งนะคะเราสวดภาวนาอย่างเดียวเนี่ยค่ะสวดไปภาวนาไปถ้าเป็นกลางคืนก็เนี่ยค่ะตั้งแบบนี้แล้วก็สวดภาวนาไปตั้งไปกี่จบกี่จบหรือว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเพราะว่าเวลาเราเชิญเขาเนี่ยเขาบางที เขาไม่มาแต่ว่าเขาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยหลวงปู่ว่าเออหลวงตาว่าอย่างนี้นะคะหรือว่าถ้าใครที่มาเนี่ย จะเป็นถ้าเข้ามาใกล้ชิดเราได้ส่วนมากจะเป็นเทพเทวดาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราหรือ ปู่ย่าตายายทวดเทิดอะไรที่ที่เขา ที่เขาเกี่ยวข้องกับเรานะเขามาได้แต่ดิฉันน่ะจะไม่จะไม่ค่อยรู้สึกนะคะเวลาแบบเวลาดิฉันตั้งสวดกลางคืนเพราะว่าดิฉันน่ะ ครอบวิมานบ้านไม่อยากให้ใครเข้ามา ใกล้ตัวนอกจากบางครั้งดิฉันจะบอกกล่าวแค่ว่าแค่เทพเทวดาที่เกี่ยวข้องกับดิฉัน ถ้ามานะถ้ามาก็ให้มาอยู่ใกล้ได้อะไรเงี้ย เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยแต่บางคนบอกว่าสวดปุ๊บมาหมดเลย <laughs> มาหมดเลยไม่รู้อาการอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะขนลุกขนพองอะไรเงี้ยแต่ก่อนดิฉันเป็นนะคะแต่หลังจากที่ดิฉันครอบแล้วดิฉันจะไม่ค่อยเป็นเหมือนดิฉันไม่ค่อยอยากให้พลังงานอะไรเข้ามาใกล้นะยิ่งเป็นพลังงานที่ เป็นสัมภเวสีทั่วๆไปที่เราไม่รู้จักนะคะบางที เขาแบบมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกผีอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เทพ เราจะรู้สึกได้แบบ เสียงเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าขนลุกขนพองกลิ่นมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นอ่ะดิฉันก็เลยกลัว <laughs> ดิฉันก็เลยครอบวิมานบ้านครอบวิมานตัวเองอะไรเงี้ยจะจะมาได้ก็เพราะ เทพเทวดาหรืออนุโมทนาสาธุบุญกันอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละเนาะให้ทำแบบนี้นะคะถ้าใครกลัวช่วงแรกๆเนาะก็ไปบอกนะเหมือนน้องคนนึงบอกน้องน้องชายเขาสวดน้องชายเขาบอกว่าถ้าหนูถ้าผมสวดนี่ผีจะมาไหมพี่ผมกลัวผีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะก็ถ้าสมมุติว่ากลัวช่วงแรกๆนะจิตเรายังไม่มีพลังเข้มแข็งเราจะกลัวเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็ครอบวิมานเราบ้าน <laughs> ครอบวิมานบ้านเราไว้ครอบวิมานตัวเองแล้วก็บอกว่าลูกไม่อยากรู้ไม่อยากสัมผัสได้นะครับอะไรเงี้ยขอให้ลูกสวดไป โดยปกติไม่มีอะไรมาสัมผัส จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอยากรู้อยากเห็นอยากสัมผัสได้อย่างเงี้ย แล้วแต่ท่านรู้นะคะว่าใครอ่ะคิดแนวใดในการในการเริ่มสวดนี่คิด คิดอยากรู้อยากเห็นหรือ กลัวหรือไม่อยากเห็นอะไรเงี้ยท่านรู้ถ้าเราตั้งจิตแบบเนี้ยเราจะไม่ค่อยสัมผัสได้ถ้าสมมุติว่าเรากลัวนะแต่ถ้าใครที่แบบท้าทายอยากเห็นอยากอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ยินเสียงเหมือนดิฉันท้าทายตอนแรกนั่นค่ะว่าลูกอยากได้ยินเสียงว่าเขามาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ยินแล้วก็เริ่มเกิดความกลัวอะไรเงี้ยก็บอกว่าลูกไม่อยากได้ยินเสียงแล้วอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วแต่จริตแต่ละคนเมื่อเห็นไปแล้วก็จะ เกิดความกลัวเกิดความ เบนไปแบบอื่นละ เนี่ยค่ะ ให้นึกถึงบุญถึงกุศลเนาะท่านบอกว่าคนที่คนที่บันทึกบุญคือคนที่นึกถึงบุญบ่อยๆจริงละค่ะถ้าเราไม่นึกถึงเนี่ยไม่นึกถึงบุญบ่อยๆไม่นึกถึงบุญกุศลบ่อยๆเนี่ยเราจะคิดไม่ออกเลยเวลาเราผ่านวัดเราก็เฉย <laughs> เวลาเราได้ยินคนสวดมนต์เราก็เฉยเวลาเราเห็นใครทำทานเราก็เฉยเนี่ยคือ มันไม่ติดในจิตมันไม่ติดในจิตเนี่ยการที่จะเห็นแล้วฟึบขึ้นมาเลยว่าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะสาธุบุญด้วยนะครับเนี่ยมันจะไม่เป็นเลยเพราะว่า <laughs> สิ่งเนี้ย มันแค่ผ่านหูผ่านตาแต่ถ้ามันติดในจิตเราปุ๊บเนี่ยให้เรานึกบ่อยๆนะคะนึก กล่าวอนุโมทนาสาธุบุญบ่อยๆข้าพเจ้าจะอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญทุกกุศลที่ข้าพเจ้าเห็นตั้งตั้งไว้เลยนะคะมันจะติดเข้าไปในจิตแล้วกล่าวบ่อยๆเมื่อเห็นเขาปุ๊บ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 เนี่ยมันจะดีดขึ้นมาฟึบฟึบฟึบเลยอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับคนนี้ทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นนั่นนั่นแหละ คนที่มีบุญคือคนนึกถึงบุญเมื่อนึกถึงสิ่งใดก็เป็นแบบนั้นละค่ะมันเป็น พลังกฎของกฎของแรงดึงดูดของธรรมชาติในยุคปัจจุบันเขาใช้กันเยอะ <laughs> เขาพูดกันเยอะว่ากฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดนั่นแหละค่ะมันเป็นกฎของ ธรรมชาติ เมื่อคิดถึงสิ่งดีๆสิ่งดีๆก็จะมาเมื่อบันทึกแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในจิตบันทึกขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นความคิดการกระทำความคิดการกระทำมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเลี่ยงมันรู้แล้วว่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันจะมีตัวคอยเตือนเราเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะทำแบบนี้ไม่ดีนะเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนเราเหมือนหลายๆท่านบอกดิฉันนะ แบบนี้แหละค่ะ <laughs> เป็นแบบนั้นแหละ <laughs> ตามนั้น <laughs> ตามนั้นนะคะนั่นแหละค่ะภาวนาไปเรื่อยๆเนาะ ให้ติดในจิตนะคะอยากให้หลายๆท่านน่ะติดในจิตสำคัญมากเลยเวลาไปภาวนาไปถ้าติดในจิตแล้วเนี่ย มันจะ ปฏิบัติแล้วเห็นผลเร็ว อันนี้เป็นเป็นเคล็ดลับนะคะมันจะเห็นผลเร็วถ้าใครที่ติดในจิตเนี่ย มันจะ เห็นผลเร็วทุกๆอย่างนะปัญญาก็เกิดเร็วความรู้เท่าทันเกิดเร็ว ไปหมดทุกอย่างเลยการงานอะไรเงี้ยเราจะมีปัญญาในการ ทำงานทำอะไรก็ตามเนี้ยค่ะ นะคะนี่แหละใครใหม่ๆเนาะใครใหม่ๆให้ไปอธิษฐานนะลูกจะสวดภาวนาทุกครั้งที่จิตระลึกได้แล้วก็ตอนแรกบังคับมันให้มันบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆหลังจากที่มันติดแล้วมันก็จะบ่อยๆเองอะไรเงี้ยเวลาออกไปไหนปุ๊บอ้าวฉันจะออกไปข้างนอกตั้งแล้วฉันจะสวดภาวนาไปตลอดเส้นทางที่ฉันผ่านไปมันก็จะดีดขึ้นมาดีดขึ้นมามันจะแวบไปเรื่องอื่นบ้างคิดเรื่องอื่นบ้างเดี๋ยวมันก็ดีดกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะ นั่นแหละค่ะให้เป็นสารใยให้ให้เราทำเป็นสายใยกับบุญกุศล บุญกุศล พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เวียนไปเวียนไปเวียนไปนะวันหนึ่งอย่าให้มันขาดค่ะให้มันได้ทำบ้างถ้าสมมติว่าลืมก็อย่าให้มันขาดให้มันได้ทำบ้างน้อยบ้างมากบ้างแต่ในระหว่างวันวันหนึ่งเนี่ยต้องทำและอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเนาะ โอเค ฝึกเพื่อให้รู้นะคะถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเราจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยปิติแบบเนี้ย เออสัมผัสแบบเนี้ย เป็นแบบไหน จะดูไม่ออกจะคิดไม่ออกจะคิดภาพไม่ออกเลยทำไมทุกคนเขาสวดและเป็นวะทำไมผมสวดแล้วไม่เป็นวะอะไรอย่างเงี้ยหรือทำไมดิฉันสวดแล้วไม่เป็นวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละ โอเค ฟังเดี๋ยวเล่าเรื่องทางบ้านให้ฟังนะคะ คุณคนนึงถามว่าคลิปล่าสุดเนาะเขาบอกว่าคุณหน้าเวลาคุณหน้านั่งสมาธิคุณภาวนาอะไรระหว่างพระมหาจักรพรรดิกับ พุทธังสรณังคัจฉามินะคะ แต่ก่อนนะ <laughs> แต่ก่อน แต่ก่อนที่ดิฉันปฏิบัติ ตอนเนี้ยแต่ก่อนเอาแล้วเดี๋ยวเล่าแต่ก่อนให้ฟังก่อนดิฉัน นั่งสมาธิเนี่ยจับแสงเนี่ยดิฉันภาวนานมะพะทะของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนมะพะทะนมะพะทะ เข้านมะออกพะทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจเข้านมะหายใจออกพะทะ หลังจากนั้นก็มาปัจจุบัน ก็จะเวลานั่งเนี่ยดิฉันจะสวดพระมหาจักรพรรดิเพราะดิฉันไม่อยากนั่งแล้วหลับตา มีความ มีความมืดหรือความหรือว่าเห็นแสงหรือว่าเบาเฉยๆดิฉันอยากใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์โดยการที่สวดภาวนาไปด้วยแผ่ไปด้วยสวดภาวนาแผ่เมตตาเนี่ยค่ะไปด้วย สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเนี่ยดิฉันอยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าในระหว่างวันดิฉัน อาจจะ สวดตลอดทุกครั้งที่จิตระลึกได้แต่ว่าช่วงนั้นมันอาจจะ สวดด้วยคิดเรื่องอื่นไปด้วยแต่เวลาเรามานั่งเนี่ยเวลาเรามานั่งแล้วมองมอง มองแสงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราภาวนาไปด้วยนั่งไปด้วยภาวนาไปด้วยนั่งไปด้วย เหมือนที่ดิฉันบอกอะค่ะจริตดิฉันไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยอยู่เฉยๆเวลานั่งสมาธิดิฉันก็ก็เลยภาวนาไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะพิจารณา อย่างอื่นไปด้วยที่เรามองอยู่พิจารณาแสงหรือพิจารณาอะไรไปด้วยที่เรามองอยู่เนี่ยค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยชอบนั่งสมาธิแล้วหลับตาหลับตาภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ ไปก็มีแล้วแต่บางคนหรือว่าบางคนนั่งเฉยๆไม่ภาวนาก็มีท่านก็บอกว่า แล้วแต่คนที่ปฏิบัตินั้นชอบแบบใดจริตถูกกับแบบใดอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะ คุณคุณเฉลิมพงษ์เนาะคุณเฉลิมพงษ์เล่าให้ฟังเมื่อวาน คุณเฉลิมพงษ์เนี่ยบอกว่าจะสวด ประมาณสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งพร้อมพร้อมวัดถ้ำเมืองนานะถ้าดิฉันอ่าน ไม่ผิดเขาบอกว่าเมื่อวานเปิด สวดไปเนี่ยเปิดคลอคลอไปเนี่ย ได้ยินเสียงวีดวีดวีดเหมือนเสียงเขาเลยถามว่าเป็นเสียงเปรตใช่ไหมครับคุณนาฏอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแบบไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินแบบจริงๆอ่ะไม่เคยได้ยินแบบด้วยหูตัวเองนะ แต่ได้ยิน แต่ได้ยินช่วงหนึ่งที่ดิฉันเล่าว่าเป็นเสียงลมมันละค่ะแต่ได้ยินช่วงหนึ่งมันเป็นเสียงที่แบบ โหยหวนมากเลยช่วงก่อนที่ คนจะตายโควิดเยอะๆนะคะลมลมพัดหน้าต่างดิฉันเนี่ยมันจะ หวีดวิวมากเลยหวีดวิวทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะมันเป็นเสียงที่ถ้าคุณบอกว่าเป็นเสียงช่องลมเข้ามาทางหน้าต่างแต่หน้าต่างเราเป็น เป็นบานกระจกใหญ่ๆนะคะบานกระจกใหญ่ๆใสๆนี่แหละแล้วเสียงลมมันเข้ามาอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าแฟน